เรื่องมีอยู่ว่า
อ่าเอาเริ่มเลยเริ่มเลย
ยังไม่ได้เริ่มเลย
มาร่วม M Life Store เปิดแบบใหม่แบบสับ
จะมาพูดว่าเป็นเดอะมอลล์ไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่คือ M Life Store
เออ อ่า
จะมาเป็นแบบเดอะมอลล์เหมือนกันไม่ได้
โฉมใหม่มันดียังไง
M Life Store เป็นยังไงอ่ะพี่พี
อ่า
มันแบบปรับปรุงใหม่แบบใหม่แบบสับ
อ่า
สับยังไงมีอะไรใหม่ๆบ้าง
ไม่บอกต้องมาเดินเอง
แล้วพี่พีชอบอะไรที่สุด
ชอบทุกอย่างที่นี่ที่ M Life Store
อย่างเช่น
โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อย่างเช่น
ฉันชอบอยู่แล้ว
ชอบอะไร
เดินห้างอ่ะ
เออ
แต่ยิ่งเขาทำใหม่เป็น M Life Store ก็คือแบบสุดๆเลิศ
เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ คือไม่จำเป็นแล้วต้องอยู่ในเมืองอยู่ข้างนอกแบบรอบๆเมืองเนี่ย ก็แบบเก๋ไก๋ได้เหมือนกัน
ก็เป็นเมืองบางกะปิครับ
เออ เรียกว่ามาที่เดียวครบเลย
ครบแน่นอนครับ ก็จะมีแบบหลาย ๆ โซน มีร้านเปิดใหม่ที่นี่เยอะด้วยนะครับผมของกินที่นี่ก็คือจัดเต็มมากๆเลย
อืม
แฟนๆมาเดินสิลูก
ไป
ก็ ทุกคนนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ The Mall บางกะปิเปลี่ยนเป็น M Life Store บางกะปิต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาในหลายๆอย่างมากนะทั้งเรื่องของอาหารที่บอกหรือว่าอะไรต่างๆอยากให้ทุกคนลองมาเดินดูนะครับใครที่ว่างๆอยู่แถวนี้ก็มาลอง explore ดูว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างหรือว่าใครที่ไม่ได้อยู่แถวนี้ก็มาเดินดูได้นะผมว่าน่าจะมีอะไรแบบตื่นตาตื่นใจแล้วก็ให้เราว้าวกันมากมายครับผม
ที่ M Life Store ครับ
บางกะปิครับ
จ้า